สำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือสนพ.อยู่ระหว่างการจัดทำแผนปฏิบัติการส่งเสริมการอนุรักษ์พลังงานตามมาตรการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานโดยผู้ให้บริการไฟฟ้าซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนอนุรักษ์พลังงานพุทธศักราช 2558 ถึง 2579 นายทวารัตน์ สูตบุตรผู้อำนวยการสนพ.และโฆษกกระทรวงพลังงานบอกว่ามาตรการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานโดยให้ผู้บริการไฟฟ้าเป็นมาตรการใหม่ที่ยังไม่เคยดำเนินการในประเทศไทยมาก่อน โดยกำหนดแนวทางให้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือกฟผ.และการไฟฟ้านครหลวงหรือกฟน.ทำแผนจูงใจให้ลูกค้าหรือเป็นที่ปรึกษาให้กับลูกค้าลดการใช้ไฟฟ้ายกตัวอย่างกรณีสหรัฐกำหนดให้ลดใช้ 2% ของความต้องการใช้ไฟฟ้าขณะเดียวกันอาจจะกำหนดเป็นตัวชี้วัดการทำงานหรือ KPI ของ 3 หน่วยงานด้วย แต่ในส่วนของค่าไฟฟ้าต่อหน่วยซึ่งปัจจุบันกำหนดให้ไม่เกิน 25 สตางค์ต่อหน่วยจะไม่มีการปรับลดแต่อย่างใด
ผู้อำนวยการของสนพ.บอกว่าเนื่องจากเป็นเรื่องใหม่จึงต้องศึกษารูปแบบกลไกที่เหมาะสมในการนำมาประยุกต์ใช้กับประเทศไทย จึงได้ร่วมกับบัณฑิตวิทยาลัยร่วมด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม หรือ JGSEE มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีกำหนดระบบตรวจสอบติดตามที่เหมาะสมกับประเทศไทย คาดว่าจะเริ่มนำร่องใช้ในบางพื้นที่ในปี 2560 ซึ่งหลังจากประกาศใช้แล้วตั้งเป้าประหยัดไฟฟ้าได้ 200 ล้านหน่วยในปี 2566 จากความต้องการใช้ไฟฟ้าของประเทศไทยที่ 200,000 ล้านหน่วยครับ
ทั้งนี้ตามแผนอนุรักษ์พลังงานพุทธศักราช 2558 ถึง 2579 ตั้งเป้าหมายในการประหยัดพลังงานไฟฟ้า 89,672 ล้านหน่วยในปี 2579 ซึ่งที่ผ่านมาได้รณรงค์อนุรักษ์ผ่านผู้ใช้บริการหรือผู้บริโภคพลังงานเป็นหลัก จึงอาจขาดความชำนาญโดยเฉพาะเทคนิคในการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานขณะที่ผู้ประกอบการธุรกิจให้บริการพลังงานโดยเฉพาะการไฟฟ้าทั้งฝ่ายผลิตและฝ่ายจำหน่ายจะมีความรู้ความชำนาญ จึงคาดว่ามาตรการในการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานผ่านผู้ให้บริการไฟฟ้าจะกระตุ้นการอนุรักษ์พลังงานได้เป็นอย่างดีค่ะ